โยนกออกมาเลย
นี่นี่ใช่ไหมื
อ ม
โอ้ เอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
นั่นแหละ อืมโยนใส่นี่นะ
โอ้ อันนี้ใช่ไหม
เออ โยนนกใส่ดิ
อ่า อันนี้ใส่นะ
อืม อืม นี่แหละ
โอ้ โอ้ โอ้
เออ
อ่า
ละออใช่ไหม
ใช่
โอเคนะ
โอเคครับ โอ้กิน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 ได้ อันนี้ใส่น้ำใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้ไม่รู้โอ้ใส่น้ำใส่อาหาร
ไม่รู้
มีมีมีสองมีสองเออ
ไม่รู้